สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk Show Student ดิฉันนางสาวณัฐกมลเพียรโนลาวเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ในช่วงนี้นะคะมีกระแสไวรัลเยอะมากๆกับคุณครูค่ะ ดิฉันนะคะจะพาทุกคนไปพบกับผู้ที่เป็นบุคคลที่เกี่ยวข้องค่ะ ขอเชิญแขกรับเชิญท่านแรกค่ะ ท่านผอ.จารุกัน สวัสดีค่ะ ท่านที่สองนะคะ คุณแม่ประภาวลีค่ะ สวัสดีค่ะ และท่านที่สามนะคะ เป็นนักเรียนศักดิ์ศรีการดาค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ ดิฉันนะคะ อยากทราบถึงคำอยากรู้ว่าทุกคนเนี่ยคิดยังไงกับครูในยุคปัจจุบันค่ะ ท่านผอคิดยังไงกับครูในยุคปัจจุบันบ้างคะ
สำหรับผอนะคะ ครูในยุคนี้กับครูในยุคปัจจุบันนะคะ จะมีความแตกต่างกันมากทั้งท่าทางการสอนแล้วก็การเอาใจใส่ค่ะ ทุกอย่างนะคะก็ล้วนเปลี่ยนไปตามกาลเวลาค่ะ สรุปนะคะก็คือมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ
ค่ะ และคุณแม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับครูในยุคปัจจุบันบ้างคะ
ค่ะดิฉันคิดว่าครูในปัจจุบันเก่งมากค่ะ เพราะว่าปัจจุบันแตกต่างจากสมัยก่อนมากนะคะ ทั้งในด้านการนำเทคโนโลยีการสอนสิ่งต่างๆที่ใหม่ๆมาทำให้เด็กสนใจในเรื่องการเรียนมากขึ้นค่ะ และในปัจจุบันเทคโนโลยีเข้าถึงได้มากกว่าสมัยก่อน ซึ่งทำให้เด็กมีหลากหลายรูปแบบ ทั้งในด้านดีและไม่ดี ซึ่งครูต้องให้คอยดูแลสั่งสอนและทำความเข้าใจเด็กให้มากจริงๆค่ะ
และนักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรกับประโยคนี้คะ
สำหรับหนูนะคะ รู้สึกว่าครูในยุคปัจจุบันเนี่ยมีเทคโนโลยีนำมาสอนนะคะทำให้หนูสนใจในการเรียนมากขึ้นค่ะ
ค่ะ ส่วนนี้นะคะก็เป็นประเด็นไวรัลที่ยังไม่เด็ดเท่าวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ดิฉันเนี่ยจะมีประโยคมาให้ทุกคนค่ะว่าพวกท่านเนี่ยมีความคิดเห็นแบบไหน มีความคิดอย่างไรกับคำที่ว่าครูแบบไหนที่สังคมต้องการค่ะ ท่านผอมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างกับประโยคนี้คะ
สำหรับผอนะคะคิดเห็นว่าครูในสมัยนี้นะคะต้องรู้จักหน้าที่จงรักภักดีต่ออาชีพค่ะแล้วก็มีความอดทนขยันหมั่นเพียรแล้วก็เข้าใจเด็กในทุกเรื่องค่ะเพราะว่าเด็กสมัยนี้นะคะอาจจะต้องการครูในการให้คำปรึกษาต่างๆเพราะว่าสังคมในยุคปัจจุบันนะคะร้ายแรงแล้วก็กระทบจิตใจเด็กมากค่ะ
คุณแม่มีความคิดเห็นอย่างไรกับประโยคนี้คะ
ค่ะสำหรับดิฉันในฐานะผู้ปกครองนะคะก็อยากให้คุณครูเน้นในเรื่องการดูแลเอาใจใส่เด็กดูแลเด็กให้มากขึ้นค่ะเพราะในปัจจุบันเด็กมีความคิดที่โตเร็วมากขึ้นจึงอยากให้คุณครูทำความดูแล จึงอยากให้คุณครูทำความเข้าใจเด็กให้มากๆและในบางครั้งผู้ปกครองก็ไม่สามารถสั่งสอนเด็กให้เชื่อฟังได้100%จึงอยากให้ครูดูแลเอาใจเด็กและอบรมสั่งสอนเด็กให้มากๆค่ะ
ค่ะ นักเรียนมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
สำหรับหนูนะคะอยากได้ครูที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ตนเองค่ะและก็เข้าใจรับฟังความคิดของนักเรียนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ได้มาให้สัมภาษณ์นะคะ ประเด็นวันนี้นะคะ พวกท่านเนี่ยมีความคิดเห็นว่าครูในยุคปัจจุบันเนี่ยมีความที่แตกต่างกันไปค่ะ จะมีข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะคะ ครูในยุคปัจจุบันนะคะ จะมีการเรียนการสอนที่แปลกใหม่ค่ะ และจะนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการเรียนการสอนค่ะ ครูแบบไหนที่สังคมต้องการนะคะ ครูที่มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของตนเองค่ะ และมีความเข้าใจนักเรียนดูแลเอาใจใส่ไม่บกพร่องในหน้าที่ของตนเอง และเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กนักเรียนค่ะ ค่ะ วันนี้ดิฉันขอขอบคุณแขกรับเชิญมากค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันนางสาวณัฐกมลเพียรโนลาวผู้ดำเนินรายการขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ และพวกท่านมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำที่ว่าครูแบบไหนที่สังคมต้องการ ค่ะ ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ